สวัสดีคุณผู้ชม DMC ทั่วโลก และสวัสดีคุณผู้ฟัง DMC ทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 FM 102.25 MHz ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ DMC News หรือสามารถส่งข่าวกิจกรรมงานบุญมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะและในวันนี้ดิฉันรัชดารรุ่งเรืองพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ก็มีข่าวสารดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดยที่พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาร่วมพิธีถวายข้าวสารและภัตตาหารเป็นสังฆทานณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ประมวลกุลเมโทผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานฝ่ายโภชนาการเป็นประธานสงฆ์ ในพิธีถวายข้าวสารและภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรยงยุทธกัลยาณมิตรนวรัตน์ไตรทิพพานิชเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายข้าวสารเป็นสังฆทานกัลยาณมิตรวินิตพันวิรินรัตน์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะสงฆ์สวดมนต์บทพาหุงมหาการและบทสามัญญานุโมทนาคาถา คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญในครั้งนี้
ก็วันนี้ค่ะมีโอกาสได้มากล่าวคำถวายเป็นเจ้าภาพถวายข้าวสารแล้วก็มาร่วมกล่าวถวายภัตตาหารก็มีความรู้สึกปลื้มปิติใจมากแล้วก็มีโอกาสได้พาเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเราได้มาร่วมบุญกันก็สำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้การที่เราจะมีความสุขความสำเร็จชีวิตก็ต้องมีบุญเป็นเบื้องหลังความสุขและความสำเร็จก็อยากขอเชิญชวนให้กับ กัลยาณมิตรทุกท่านผู้ที่ต้องการสะสมบุญได้มาปลื้มปิติใจด้วยการคือทำบุญถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายข้าวสารด้วยกันนะคะ
เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลถวายเทียนพรรษาแด่วัดทั่วประเทศค่ะณ ประรำพิธีลานหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลถวายแด่วัดทั่วประเทศโดยในครั้งนี้พระมหาคองเขนสิริจันโทเป็นประธานสงฆ์และมีกัลยาณมิตรวิไลวรรณวัชสิริเสรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พุทธศาสนิกชนอาราธนาศีลห้า คณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และมีกัลยาณมิตรวิไลวรรณ วัชชสิริเสรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พุทธศาสนิกชนอาราธนาศีลห้าคณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร กัลยาณมิตรศรีวิตรา วัชชสิริเสรี และกัลยาณมิตรสำเนียง วงสถาพรสกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ดร.วีรศักดิ์ ฮัดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร และกล่าวคำอธิษฐานจิต ต่อด้วยผู้แทนบุญพิธีได้น้อมนำเครื่องไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ผู้แทนคณะสงฆ์พรมน้ำมนต์แก่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี ก่อนที่พุทธศาสนิกชนได้เข้าแถวหล่อเทียนพรรษาด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญ และในวันเดียวกัน ได้มีพนักงานบริษัทบางกอกคริสมันจำกัด ได้เดินทางมาร่วมบุญพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล ถวายวัดทั่วประเทศในครั้งนี้กว่า 100 ท่านอีกด้วย ซึ่งเป็นโอกาสดีที่ทุกท่านจะได้มาร่วมกันสร้างบุญให้กับตนเองก่อนเข้าพรรษานี้ และในฐานะชาวพุทธได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้ภายในงานได้มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามและธรรมทายาทหญิงเข้าร่วมพิธีหล่อเทียนในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญสำหรับพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคลถวายวัดทั่วประเทศ ได้จัดให้ร่วมกิจกรรมประกอบพิธีได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
วันนี้มีความรู้สึกว่าปลื้มปิติใจมากนะคะ ที่ท่านผู้บริหารเจ้าของบริษัทก็คือคุณวิไลวรรณวัฒน์ศิริเสรีนะคะ แล้วก็คุณศรีวิตราวัฒน์ศิริเสรี อนุญาตให้พวกเราเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทนะคะ ได้มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็คือการหล่อเทียนมหามงคล แล้วก็เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าเทียนที่เราหล่อในครั้งนี้เนี่ยเราได้ไปถวายให้กับวัดทั่วประเทศนะคะ ซึ่งมีเป็นหมื่นๆวัดนะคะ รู้สึกว่าการทำบุญครั้งนี้เนี่ย เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากนำไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ หาที่สุดไม่ได้นะคะ จะนับจะประมาณไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็เจ้าของกิจการทุกกิจการที่อยู่ในทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากเรียนเชิญนะคะ ให้มาหล่อเทียนมงคลอันนี้ที่วัดพระธรรมกายนะคะ
คณะสงฆ์จาก 6 จังหวัดภาคเหนือกว่า 200 รูป ได้เดินทางมาร่วมถวายกำลังใจ แด่พระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ สำหรับบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายในช่วงนี้ยังคงมีคณะสงฆ์จากทั่วประเทศเดินทางมาถวายกำลังใจแด่พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับวันนี้ได้มีคณะสงฆ์จาก 6 จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำปาง พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน และอุตรดิตถ์กว่า 200 รูปได้เดินทางมายังวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีเพื่อมาร่วมถวายกำลังใจและแสดงถึงพลังความสามัคคีของคณะสงฆ์ในการนี้พระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพร้อมด้วยพระครูพิทักษ์เจติยานนท์เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านได้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ขึ้นกล่าวเปิดใจและกล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้ร่วมกันปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นคณะสงฆ์จาก 6 จังหวัดภาคเหนือได้ถวายกำลังใจและถวายแจกันดอกไม้ผ่านทางพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นผู้แทนของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมารับมอบถวายกำลังใจและรับมอบแจกันดอกไม้โดยพระภาวนาธรรมวิเทศได้ขึ้นกล่าวขอบคุณคณะสงฆ์ที่เดินทางมาในวันนี้ ซึ่งจะเป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยหายจากอาการอาพาธโดยเร็ววันค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนให้เราสามัคคีกัน เป็นหมู่เป็นคณะเป็นสงฆ์ นั้นวัดพระธรรมกายก็คือหมู่สงฆ์ นั้นการที่เราได้มาให้กำลังใจคณะสงฆ์ ของเรานั้นถือว่าเป็นหลักสำคัญ สิ่งที่เราได้รับทราบข้อมูลต่างๆเนี่ย เราก็ไม่สบายใจดังนั้นการมาวันนี้ จึงได้มาเพื่อที่จะแสดงออกเป็นพลังว่า เราต้องช่วยกัน ปกป้อง ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า มันมีภัย <laughs> วันนี้บอกว่ามีภัยภัยที่สำคัญก็คือ <coughs> ทำลายความน่าเชื่อถือ ทำลายความศรัทธา และก็มันเป็นภัยที่รุนแรง ต่อพระพุทธศาสนาเราแล้วก็สื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปและตลอดระยะเวลาที่วัดธรรมกายทำกิจกรรมเนี่ย เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเราเห็นเรารู้ได้สัมผัสนะ ตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่เป็นข่าว ไอ้ดีๆเนี่ย แล้วเราก็ไม่มีข่าวร้ายนะ เรามีแต่เรื่องดีแต่ไม่มีคนเอาความดีไปเผยแผ่ และก็แปลกที่ว่าสื่อไม่ชอบทำข่าวในสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นเรื่องอะไรที่ว่ามันไม่ใช่ของจริงเนี่ยชอบ <laughs> และคน เชื่อง่าย เชื่อง่ายโดยขาดการใคร่ครวญไตร่ตรอง ฉะนั้นตรงเนี้ยเราเป็นชาวพุทธ วันนี้เราต้องรู้และเชิญพวกเราชาวพุทธมารู้ตื่นเบิกบานซะให้ทัน ถ้าไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน วันนั้นแหละเราจะได้หลับไม่ตื่นเลย <laughs> วันภัยก็จะคุกคาม นั่นก็อยากจะฝากว่า ขอให้ได้ช่วยกัน แล้วก็มีกำลังมาช่วยกันเยอะๆ อยากจะให้คณะสงฆ์ ทั่วประเทศ ที่เรามาเหมือนที่เรามาทุกๆครั้งก็คือวันที่ 22 นั้นวันคุ้มครองโลก วันคุ้มครองโลก เรามาอย่างไรขอให้เรามาอย่างนั้น มาร่วมกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่
ภาคนครหลวง 14 ได้จัดสัมมนาบรรยายพิเศษ เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องความเป็นจริงของชีวิต ให้กับสาธุชนผู้นำบุญ ได้รับฟังเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาค่ะ โดยทางภาคนครหลวง 14 ได้จัดการบรรยายสัมมนาเรื่องกฎแห่งกรรมขึ้น ณ ห้องสัมมนา SPD 7 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีซึ่งผู้บรรยายได้เริ่มด้วยการให้ผู้เข้าฟังได้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยกล่าวถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งเขาได้ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนา และได้กล่าวในงานเขียนชื่อว่า The Human Side และได้กล่าวทิ้งท้ายให้เป็นปริศนาแห่งโลกอนาคตว่า ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากล และควรจะเว้นคำสอนแบบสิทธันคือเป็นแบบสำเร็จรูปที่ให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียว และแบบเทววิทยา คือพึ่งเทวดาเป็นหลักใหญ่ ศาสนานั้นเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติและจิตใจ จึงควรมีรากฐานอยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนา ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวง คือทั้งธรรมชาติและจิตใจ อย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาตอบข้อกำหนดนี้ได้ ถ้าจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ปัจจุบัน ศาสนานั้นก็ควรเป็นพระพุทธศาสนา ซึ่งคำสอนของพระพุทธศาสนามีอยู่ในตู้พระไตรปิฎกตามวัดต่างๆของไทย แต่ไม่ค่อยมีใครได้ศึกษาเป็นเหตุให้หลงเชื่อความเชื่ออื่นได้ง่าย ผู้บรรยายได้กล่าวถึงสิ่งที่ผู้คนสงสัยและพยายามค้นหาคำตอบจนกระทั่งปัจจุบัน แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่คำตอบมีอยู่ในพระไตรปิฎก เช่น วิญญาณมีจริงไหม ชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหน เหตุการณ์ตายแล้วฟื้นที่โด่งดังในรายการทีวี หรือวิญญาณที่เข้าสิงคนมาบอกตำรวจว่าใครเป็นคนฆ่าที่มีในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ หรือการกลับชาติมาเกิด ซึ่งมีผู้คนพยายามค้นหาคำตอบ แต่จริงแล้วคำตอบเหล่านี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาฟังอาจารย์พูดเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับที่ ดูรายการ DMC ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ได้ในเทศนะครับแล้วยกเป็นเคสขึ้นมาแต่ครั้งนี้ ที่อาจารย์นะที่พูดให้ฟังเนี่ย คือยิ่งทำให้เข้าใจลึกซึ้งไปอีกคือ ครับ สามารถ ที่อาจารย์ที่หลวงพ่อพูดปุ๊บเนี่ยเป็นเคสตรงกันเนี่ยแล้วก็ของอาจารย์เนี่ยก็จะระบุว่า หมวดเนี้ยเรื่องนี้มันอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่เท่านี้หน้าที่เท่านี้เหมือนกฎหมายนะครับจะมีมาตรานะครับมันจะมีบอกว่าอยู่มาตราที่ไรนะครับก็ทำให้รู้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ซึ่งสามารถไปตรวจสอบได้นะครับผมก็เป็นประโยชน์ต่อเรา
ก็ได้ความรู้เพิ่มนะคะ เพราะว่า ก็ท่านก็ยกพระไตรปิฎกมาพูดก็มีหลักฐานที่มาที่ไปเป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่เราควรศึกษาก็คือเรื่องศีลห้า ศีลห้าก็คือชีวิตประจำวันของเราทุกคนนี้ก็คือต้องประสบอยู่แล้วนะคะ ก็มีประโยชน์มากค่ะคือ การกระทำของเราก็คือก็ จะฟ้องออกมาเห็นว่าคือเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เป็นสิ่งที่บาป และผิดศีลข้อไหนก็จะเห็นได้ชัดเจนอย่างไปตกปลาเนี่ยก็มีกรรมปากแหว่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่ในพระไตรปิฎกมี ที่อาจารย์เทศสอนก็อยู่ในศีลห้า
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทาง Facebook Fanpage ของพระเมธีธรรมาจารย์ได้มีการโพสต์หนังสือแถลงการณ์เรื่องการแก้ไขพรบคณะสงฆ์มาตรา 7 ว่าด้วยการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชให้แก่คณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศได้ทราบโดยทั่วถึงกันโดยข้อความในหนังสือมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เรื่องการแก้พรบคณะสงฆ์มาตรา 7 ว่าด้วยการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชกราบเรียนเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศขณะนี้มีเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อพระพุทธศาสนาและการคณะสงฆ์คือการดำเนินการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรา 7 ว่าด้วยการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชซึ่งดำเนินการอย่างรีบร้อนรวบรัดลุกลี้ลุกลนปิดลับโดยมหาเถรสมาคมและคณะสงฆ์ไม่รู้เรื่อง สถานการณ์คับขันมากเพราะคณะกรรมการกฤษฎีกากำลังพิจารณาจะให้แล้วเสร็จในต้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วส่งให้คณะรัฐมนตรีนำเสนอเข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติออกเป็นกฎหมายอย่างรวดเร็ว น่าสงสัยว่าผู้แก้กฎหมายมีวาระซ่อนเร้นอะไร ในเมื่อเรื่องนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ 17-0 ไปแล้ว เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2559 นำเสนอนามสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นประมุขของสงฆ์ทั้งประเทศ จะทำอย่างปกปิดหมกเม็ดไม่ได้ การดำเนินการอย่างมีอคติ มีวาระแฝงเร้น จะก่อให้เกิดความแตกแยกในคณะสงฆ์อย่างรุนแรง ก่อนดำเนินการใดๆ รัฐบาลควรจะปรึกษาหารือกับมหาเถรสมาคมก่อน ตามจุดยืนที่ทางรัฐบาลได้แถลงต่อสาธารณะ เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ว่าการแก้ไขหรือออกพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนา ทางรัฐบาลจะไม่ทำโดยพลการ แต่จะปรึกษาและรับฟังความเห็นของมหาเถรสมาคมก่อน ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่จะช่วยแก้ไขยับยั้งเรื่องนี้ได้ ก็มีแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงใคร่ขอให้พระเดชพระคุณได้กระจายข่าวให้คณะสงฆ์ทราบโดยทั่วถึงกัน และลงชื่อที่อยู่ในแบบฟอร์มที่ส่งมาพร้อมกันนี้ ส่งไปยังท่านนายกรัฐมนตรีโดยด่วน ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เพื่อขอบารมีท่านยับยั้งเรื่องเลวร้ายดังกล่าว อย่างความมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป กราบเรียนมาด้วยความเคารพ พระเมธีธรรมาจารย์ เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่ปรึกษาสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา คุณผู้ชมคะในวันนี้ DMC News ก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่ต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดยเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ และวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ ติดตามได้ใน World News ค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ในเวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น โดยในครั้งนี้ได้มีชาวท้องถิ่นที่เคยมาร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ให้ความสนใจมาร่วมพิธีตั้งแต่เช้ามืด พร้อมนำอาหารหวานข้าวมาร่วมบูชาข้าวพระอีกด้วย พิธีเริ่มด้วยสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดจากวัดพระธรรมกายประเทศไทยเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ โดยสาธุชนได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรเวียนประทักษิณรอบโบสถ์ และบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรสันติกองโส เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันน้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่าและต่อด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรชนิดามิลิแกนและกัลยาณมิตรกนกการเกษมพุกเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ต่อด้วยสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญโดยมีกัลยาณมิตรนิสารัตน์ซัตเทอร์แลนด์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตตักบาตร สำหรับภาคสายสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์และทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรปริญญานีนและกัลยาณมิตรจตุรวิทย์ปรินทองเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพทุกท่านได้เขียนชื่อไว้จารึกที่บริเวณแท่นบูชาข้าวพระของวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์สาธุชนน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมขึ้นมาอธิษฐานจิตก่อนที่จะน้อมถวายปัจจัยกองทุนแท่นบูชาข้าวพระเพื่อใช้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือน และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันอาทิตย์ต้นเดือนกันทุกท่านค่ะและเช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดกิจกรรมงานบุญบูชาข้าวพระพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและถวายกองทุนเครื่องกันหนาวโดยในภาคเช้าคณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนได้สวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พระอาจารย์ให้ศีลและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุดคนึงกัลยาณมิตรมัชชิมาอักษรนิตเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้สาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ สำหรับภาคบ่ายได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างวัดโดยประธานเอกคือกัลยาณมิตรวนัทและกัลยาณมิตรธีราพรโนนทิงและพิธีถวายกองทุนเครื่องกันหนาวมีกัลยาณมิตรชนาภาฮาร์ตและกัลยาณมิตรน้ำฝนเจซัฟเป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวาย พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเทศนาเกี่ยวกับอานิสงส์ของการถวายเครื่องกันหนาวพร้อมทั้งเชิญชวนญาติโยมมาร่วมงานหล่อเทียนพรรษาโดยจะจัดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 นอกจากนี้ภายในงานสาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยแด่พระอาจารย์ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านที่เดินทางมาสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะ และในช่วงนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่กับพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล ถวายวัดทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ณ ประรำพิธีประตู 5 ลานหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 ค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ DMC News ลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารดีๆกับ DMC News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อาตมาก็ ที่มานี้ มาด้วยความเต็มใจสมัครใจ ตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจแก่ หลวงพ่อท่านธรรมชโย และคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่กำลัง ถูก กล่าวหา ว่าเป็นผู้รับของโจรอยู่ อาตมาก็ ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง พุทธศาสนานั้นจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยหลักสี่ก็คือ ภิกษุภิกษุณีและอุบาสกอุบาสิกาที่ช่วยกันประคับประคอง ศาสนาให้อยู่ดำรงสืบต่อไป วัดพระธรรมกายนั้นถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทย ไม่เท่าแต่นั้นก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมของคณะสงฆ์ทั่วโลกเป็นจุดเผยแผ่ธรรมะ ของพระพุทธศาสนาให้เจริญสืบต่อไป ถ้าขาดวัดพระธรรมกายไปแล้วคณะสงฆ์หรือวัดต่างๆ ภายในประเทศไทยของเรานี้ อีกไม่ช้าไม่นานก็จะโดนคดีเดียวกันหมด ในที่สุดแล้วพุทธศาสนาก็อาจจะสูญไปจากประเทศไทยในระยะอันใกล้นี้แล้วถ้าเราไม่ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ช่วยกันให้กำลังใจคณะศิษยานุศิษย์และหลวงพ่อธรรมชโยแล้ว ศาสนาต่อไปก็คงจะสู่ยากและลำบากยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นที่อาตมาเดินทางมานี้ก็มาเพื่อให้กำลังใจแด่หลวงพ่อให้มีพลานามัยที่เข้มแข็งแข็งแรงและมีกำลังใจในการที่จะ ต่อสู้กับสิ่งที่ว่าไม่ดีไม่งามทั้งปวง วัดพระธรรมกายนั้นถ้าเปรียบเป็นน้ำแล้วก็ให้ความชุ่มเย็นใครได้ไปดื่มไปอาบก็ชุ่มเย็น น้ำนั้นมีลักษณะก็คือรวมตัวกันเป็นนิด ไม่ว่าใครจะเอาไม้เข้าไปกรีดเอามีดเข้าไปฟันเอาขวานเข้าไปผ่าพอเรายกมีดยกไม้ขึ้นมา น้ำก็จะรีบผสานหารอยแตกแยกไม่มีนี่คือลักษณะจุดเด่นของวัดพระธรรมกายให้รวมตัว ของศิษยานุศิษย์ได้ทั่วโลกก็อาตมาก็อนุโมทนาชื่นชมในศักยภาพตัวนี้และท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรให้หลวงพ่อจงพ้นจากภัยวิบัติและพุทธศาสนา จงเป็นศาสนาคู่กับคนไทยตราบนานเท่านาน